ก็จะมีในส่วนของราคาน้ำมันด้วยเมื่อวานนี้ขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ พี่ พี่อั้นตามคาดใช่ไหมฮะ เอ่อ ตัว ดับเบิลยู ที ไอ มา ยี่สิบเจ็ด เหรียญแล้ว Brent สามสิบเอ็ด อยู่ แล้วเราไม่ต้องกลัวเหรอ ไอ้ที่จะครบกำหนดอายุสัญญาอะไรพวกนี้กันเนี่ย ไอ้ไอ้โควิด
อันว่า อ่าอันว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอย่างที่เรา
ครับ ครับ
เอ่อแชร์ไอเดียไปแล้วว่า
อืม
รอบเนี้ย
ครับ
ราคาน้ำมันดิบคงไม่ติดลบ
ครับ
นะครับเรื่องของการครบกำหนดอายุสัญญาของ
อืม
ดับเบิลยู ที ไอ เดือนมิถุนายนที่จะครบกำหนดวันจันทร์นี้
ครับ
นะฮะเพราะว่าเขามีการปรับเกณฑ์ปรับวิธีการถือตัวสัญญาน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกองทุน อี ที เอฟ ต่างๆอ่าซึ่ง
อืม
ถ้าท่านที่อยากจะเข้าใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยให้ไปดูคลิปย้อนหลังที่คุณก่อกับน้องนิกกี้กับน้องโตโต้
ครับ อืม
นะครับเล่าเรื่องกองทุนน้ำมันเรื่องพวกพวก อี ที เอฟ น้ำมันต่างๆเนี่ยซึ่งคลิปนั้นเนี่ยอันว่าได้สาระที่ค่อนข้างครบถ้วนนะสำหรับการลงทุนในกองทุน
ใช่
อี ที เอฟ น้ำมัน
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
เรายังมองเหมือนเดิมฮะน้ำมันจะค่อยๆดีขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่า supply ในเดือนหน้าเนี่ยจะลดลงนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อเมื่อคืนนี้เนี่ยเอ่อเมื่อวานนี้สิช่วงสักเย็นๆตามเวลาประเทศไทยเนี่ยจริงๆถ้าถ้าท่านติดตามเอ่อ Telegram หยวนต้าเนี่ยน่าจะได้ข้อมูลไปละ
ครับ
ว่าไอ อี เอ เนี่ยมีการปรับลดคาดการณ์ supply น้ำมันดิบครึ่งปีหลังลง
อืม ใช่ครับ
นะครับรวมทั้งปรับเพิ่ม demand น้ำมันดิบครึ่งปีหลังขึ้นเล็กน้อย
ครับ อืม ครับผม
นะครับเพราะว่า supply เนี่ยจะลดลงเยอะมากจาก OPEC Plus ที่ลดกำลังการผลิตรวมทั้งหลังจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมแบบสมัครใจ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือวันนี้อันอยากแชร์ไอเดียอย่างนี้ฮะคือตอนนี้เนี่ยคือถ้าหุ้น
ครับ
domestic play เนี่ยอันว่าโดยรวมเนี่ยคือของถูกไม่มีหาไม่ได้แล้ว
ครับ อืม
คือน้อยเพราะว่าถ้าถ้าตามเรามาเราแนะนำไล่ขึ้นมาทีละ sector จนครบทุก sector แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตลาดที่ใกล้ๆ
ครับ ครับ
พันสามร้อย เนี่ยถ้าเราจะสร้างความได้เปรียบในการลงทุนเนี่ย
ครับ
อันยังชอบพลังงานปิโตรเคมี
อืมครับผม
เหตุผลเพราะอะไรฮะเหตุผลเพราะว่าโอเคถ้าดูในเชิง valuation เนี่ยคือถ้าหุ้นที่เป็น
ครับ
domestic play เนี่ยคือมันเริ่มตึงเริ่มเต็มแล้วไง
ครับ
แต่ว่ากลุ่มที่เป็น global play เนี่ยคือข้อดีเนี่ยเวลาน้ำมันเป็นบวกหุ้นน้ำมันทั่วโลกขึ้น
อืม ครับ
ยังไงเงินมันก็ต้องกระจายมาที่หุ้นพลังงานไทยไงนึกออกไหมฮะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเทรนด์เดียวกันเป็นเทรนด์ของ
อืม ครับ
global
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยดูว่าถ้าจะลุ้น upside ลุ้นตัวประคองตลาดเรายังให้น้ำหนักที่พลังงานปิโตรเคมีคือต่อให้ต่างชาติไม่ชอบไทยนะแต่ถ้าน้ำมันขึ้นเขาซื้อน้ำมันประเทศอื่นถึงเขาจะไม่ซื้อไทยเขาก็จะไม่ขายน้ำมันไทย
อืม ครับผม ครับ อ
นึกออืกไหมนึกออกไหมครับนึกออกไหมฮะเพราะมันเป็นสิ่งเดียวกันนะมันมี
ม เข้าใจ ครับ
benchmark ของทั่วโลกเพราะฉะนั้น
อืม ๆ
ก็ยังชอบพลังงานปิโตรเคมีอ่ะอ่า so domestic play คงต้องเลือกเป็นกลุ่มๆเป็น
อืม
sector ละต้องต้อง selective มากขึ้น
ครับ